ได้ไป ทำแบบนี้มีวิธี
เออทำอะไรนะคะ ทำอะไรนะเชิดสิงโตใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมารินชอบไหมสนุกไหมคะ
ฉัน
มารินทำได้ยังนะคะ
ตามยำมา
แล้วพี่คีรินทำตลกไหม
ตลก
ตลกเหรอ ทำไมตลกอ่ะ
บุญพี่จีน
ทำอย่างนี้ทำยังไงนะ
ทำแบบนี้
เอออย่างนั้นเลยเหรอคะแล้วชอบสิงโตยังไงอะมาริน ทำอย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้เหรอ
พี่จีนช้ำเกินไปเลย
เออ โอ้
สูหน้า
สูงมาก
มันกระโดดที่สูหน้าเลย
โอ้โหโดดด้วยกันสองคนเหรอคะ แล้วโดดแล้วระวังหรือเปล่า
จังหวัด
สนุกไหม
สนุกดี
<laughs> แล้วเล่นอะไรกันอีกไหมคะ
โลกพี่จีนแบบบ้า
อ๋อพี่คีรินก็เลยกลับบ้านแล้วมารินทำอะไรต่อคะ
มันต้นนอน
อ๋อมารินก็นอน เอ๊ะเรามีทำคุกกี้กันป่ะคะ
มี เอ๊ะต้องเป็นหนูไปแย่
อ๋อคุกกี้รสอะไรนะมารินทำอะไร อันเนี้ย <laughs>